สวัสดีครับคนชอบหวย Channel นะครับ วันนี้มาติดตาม สูตรสองของเรานะครับ ตัวเลขอนุกรมคนชอบหวย Channel นะครับ อนุกรมสูตรสองนะครับ ย้อนไปสามงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่สิบเจ็ด มกรานะครับ เข้าหนึ่งห้ากับห้าเก้านะครับ งวดนี้ตามมาดูครับวันที่หนึ่งกุมภาก็ เข้า เข้านะครับตามหมายนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ อ่าแล้วก็งวดต่อมานะครับดูเลย สูตรสองของเรานะครับ จะทำลายสถิติ ได้ไหมนะครับ อ่าดูเลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับสั้นๆครับคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆมีโชคมีลาภนะครับ สวัสดีนะครับ